กุ้งฉีดมานะคะ นี่ค่ะชุดเก่าแต่ว่ามันหมดแล้วนะคะนี่ค่ะ รอบสองครูกุ้งไม่ใช้เลยนะคะ ดูนะคะว่าหน้ายางของเราจะนิ่มขนาดไหนนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าไหลตามมีดเลยนะคะ ดูเอานะคะ ดูเอาค่ะ เห็นไหมคะ ย้อยแรงมากค่ะ ตอนนี้เวลา เวลาบ่าย บ่ายสองโมงนะคะ ครูกุ้งก็มาสาธิตให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าครูกุ้งฉีดปุ๋ยน้ำนะคะ โดยที่ครูกุ้งไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดนะคะ รอบสองนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะครูกุ้งใช้แต่ปุ๋ยน้ำอย่างเดียวนะคะ ค่ะ ให้ทุกท่านดูเองนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ ยางของเราก็จะมีน้ำข้นๆนะคะ จะไม่เป็นน้ำใสนะคะ ถ้าเราใช้ปุ๋ยตัวอื่นก็จะทำให้เป็นน้ำมันจะใสนะคะ เห็นไหมคะ ดูเอาค่ะ แล้วเรามาดูต้นต่อไปดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ นี้ครูกุ้งก็จะกรีดสาธิตให้ดูสองสามต้น ดูน้ำยางเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ น้ำยางจะข้น แล้วก็ยางก็จะออกเสมอนะคะ ที่ออกหัวออกท้ายก็จะทำให้ออกดีนะคะ เพราะฉะนั้นปุ๋ยน้ำของเรามีประสิทธิภาพอย่างแน่นอน แล้วก็ลดต้นทุนนะคะ ถ้าเราไปซื้อปุ๋ยเม็ดเราก็ได้แค่สี่กระสอบ แต่ถ้าเราซื้อปุ๋ยน้ำเราจะได้ สามพัน ต้น แล้วก็ฉีดอยู่ที่สี่รอบนะคะ ก็หน้ายางก็ใช้ปุ๋ยน้ำของเราก็เปิดกรีดตลอดเลยนะคะ อันนี้ท้าให้ลองนะคะ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็แชร์ได้นะคะ ครูกุ้งไม่หวงลิขสิทธิ์นะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ครูกุ้ง